ถูกต้องนะครับผมอ่าตอนนี้ก็คือกุ้งน้ำจืดนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับไซส์ประมาณอ่า ประมาณสองขีดได้นะครับตัวนี้ เราก็ตัดขาก่อนปั๊บ ปั๊บ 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 มันจะได้สะดวกขึ้นนะครับไอ้กล้ามมัน กล้ามขาใหญ่คือผมตัดออกเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวนี้ยังเป็นๆเลยนะครับผม ก็คือ อันนี้คือเราทำกินนะครับห้ามดราม่า ครับ เราก็ตัดหนวดครับนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงคีบมันเราก็ต้องตัดออกนะครับ เพื่อเป็น เพื่อเพื่อง่ายต่อการ อ่า ต่อการแหวก ให้กว้างนะครับ หางเราก็จะเหลือไว้เพื่อความสวยงาม ตัดคีบนะครับ อ่าคราวนี้นะครับผม เราก็ตกแต่งนิดนึงนะครับ แล้วก็เอากรรไกร แหลมๆแทงลงตรงอ่าท้องนะครับเขาเรียกว่า อ่าแล้วเราก็ตัดนะครับ อ่า ตรงนี้จะมีไข่กุ้งนะครับผม แล้วก็เราก็กลับด้านมา อีกทางหนึ่งทางหางนะครับ ครับ พยายามตัดให้ลึกนะครับเวลาเราแบะมันถึงจะได้สวย แต่ก็ อย่าให้มันช้ำมากมันจะถึงจะไม่เละเราก็มือทำอย่างนี้ครับเห็นไหมครับสวยไหมครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ ก็เอามีดช่วยนิดนึงครับเผื่อจะให้กุ้งมันแบะสวย อ่า นี่ก็แล้วแต่ลูกค้าทุกท่านสะดวกนะครับเราก็เอาอ่า เขาเรียกว่า อะไรนะเนี่ยเส้น
สันหลัง
เส้นอะไรเส้น ที่เราเราไม่ต้องการอะ ในการรับประทานนะครับออก อ่าครับแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ นี่คือการแบกกุ้งที่ถูกวิธี โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ